กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Brain out เห็นเขาเล่นกันเยอะ ขอลองบ้างสักหน่อย คงจะไม่ว่าอะไร ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว มาไปดูเลย อันไหนใหญ่สุดเหรอ อันนี้แหละมั้ง เอาวะผิด นับจากหลักความเป็นจริง น่าจะแตงโม เก่งจัง ร้องเก่ง เป็ดกี่ตัว 1 2 3 10 ผิดเลย ดูดิ เป็ด 1 2 5 6 7 ก็เป็ดทุกตัวเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว ไม่น่าใช่แหละ แต่บางอันผมว่าผมรู้หมดแล้วแหละ แต่คือมันแบบ คือพยายามลืมนะ แต่ถ้ายากจริงเดี๋ยวก็จะใช้กุญแจเอา จะไม่พยายามไปดูคนอื่น ในสูงสุด อันนี้แหละ น่าจะช้างมั้ง อยู่บนสูงใช่ไหม เอ้า สูงกว่าหมาเนี่ย สูงสุด อ่ะ ตรงนี้อยู่สูงสุด นี่ปะ ไม่ อะไรวะ พระอาทิตย์เหรอ เขย่าเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไร เลื่อนได้ปะ เลื่อนได้ปะ เอ้ย กรงเล็บแมว เหมียวอันไหนที่คล้ายกับ เลื่อนอะไรไม่ได้เลย ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ คือเหมือนที่สุดก็คือมือข้างซ้ายมัน อันนี้เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ อันนี้นี่ เอ้า อันนี้เหรอ อันนี้เลื่อนได้ปะโอเคได้ แล้วไง เขย่าแล้ว เขย่าให้ มันโดนลมแล้วใหญ่ขึ้น ไม่ได้ฮะทำอะไรได้บ้างวะ เฮ้ย ยังไม่ใหญ่เหรอ เออ พิเศษเดียวเกมนี้ 0 8 15 8 ถึง 15ก็คือ 3 3 7 7 15 17มันไม่ใช่เลขมันเป็นหลักอะไรไม่รู้อะ คราวนี้เลื่อนอะไรวะเลื่อนเลื่อนอ่ะ เอามั่วไปก่อนนะ 4 5 6 7 8 9เออ ปลุกนกฮูกตื่น ทำยังไงอ่ะ เขย่าไม่ได้ลากอะไรได้บ้าง พระอาทิตย์ ปลุก ปลุก ยังไงวะพระอาทิตย์ได้ อ่ะ ไม่น่าใช่ อะไรบ้าง นกฮูกนอน นกฮูกมันตื่นกลางคืนไม่ใช่เหรอนกฮูกตื่นกลางคืน เหมือนรู้จากหลักวิทยาศาสตร์เอา ต้องทำยังไงให้เป็นกลางคืนอ่ะ อาทิตย์ไปไหน มาข้างๆเหรออย่างเงี้ยเหรอ อ้าว อ๋อ จริงจังหน่อย ไอ้เกมนี้เท่าไหร่50ไป มา80เต็มเหรอ เออ โคตรลำเอียงเลย ข้างล่างมีอะไรที่กินไม่ได้ อะไรกินไม่ได้ เนี่ยรถไฟเหรอ เอ้า กดทิปไปแล้ว โอ้ยนึกว่าหลอดไฟกินไม่ได้โถ อ่ะเราไก่กินไม่ได้ เฮ้ยคือเผลอกดไปดูนะเสียเลย อันไหนไม่ใช่ไอศครีม วัด เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ ทำยังไงอะ เดี๋ยว ยังไงมันยังไง มันไม่ใช่ไอศกรีมนะอันเลย เพราะมันไม่เนี่ย มันไม่ขยับ ข้าม ทำยังไงอะ อันไหนไม่ใช่ไอศครีม มันก็เป็นอันเดียวกันหมดเลย
ไอเด็กน้อยไปไหนมา
เออ อันไหนวะไม่ใช่ไอศครีมอะ อันไหนพระอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่ไอศครีม โนหนึ่ง มันต้องพีค ใช่ไหม รับชม โฆษณาไม่พร้อม แล้วยังไงต่อ พระอาทิตย์ไงไม่ใช่ไอศครีม แต่ไอศครีมมันไม่ได้อ่านว่าครีม มันอ่านว่าไอศกรีม เดี๋ยวไปรีเกมมันหนึ่งนะทุกคน ดูโฆษณาแม่ง ไม่พร้อมเว้ย อันไหนไม่ใช่ไอศกรีมวะใครจะไปรู้เนี่ย โอ้ยอมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อันไหนไม่ใช่ไอศครีมอ่ะ
บนบ้านเลย หมดแล้ว เฮ้ย เอ้า
แล้วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน
มันโดดพี่มันโดดมันโดด
ใน EP หน้าน่าจะเจอกันนะอีก เพราะ EP นี้ยอมแพ้แล้ว แล้วเวลามันปาไป9 นาทีด้วยไง แล้วก็ งั้นมาเจอกันใหม่คลิปหน้า นั้นไปแล้วลาแล้ว โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว